กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะ อยากได้แนวทางฟรี เดี๋ยวรออีก 2 เดือนนะคะ น้องสาวโซ่เปิดให้เข้าบ้านนะคะ เป็นบ้านฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยเนาะฮานอยนะคะ เม็ดเดียวนะคะ 80 นะคะ หลุดนะคะ 76 นะคะ 76 ก็หลุดใบน้อยเราก็หลุดนะ มีแต่ 79 95 นะคะ เข้านะคะ 01 หลุดนะคะ 20 เสียดายนะไม่หลุด 2 ดูสิน้องสาวโซ่ 61 นะคะ ก็หลุดนะ 52 ก็หลุด จับชุดวินเข้านะคะ 52 นะ ใบน้อยเข้าอยู่นะ 52 นะคะ แต่ว่าจับชุดวินเข้า 3 ตัวอยู่นะพี่น้อง 152 นะ 27 นะคะ จับชุดวินเข้านะ 27 นะพี่น้อง สรุปแล้วเม็ดเดียวเราเข้าคู่เดียวนะคะ เม็ดเดียวก็จะเป็นเม็ดเดียวอีหลีอีหลอเนาะพี่น้องเนาะโพดโพส้มโอโมแตงนะคะ แต่ในบ้านก็ได้เฮอยู่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ ช่วงนี้นะคะน้องสาวโซ่ก็ไม่ค่อยได้คุยเยอะเลยนะคะ เพราะว่าทำหลายอย่างเลยนะคะ ต้องคำนวณหุ้นไปด้วย ถึงแม้จะหลายอย่างนะคะ แต่น้องสาวโซ่ก็ยังมีตัวช่วย <laughs> ดึกแค่ไหนนะคะ ก็ยังมีตัวช่วยนะพี่น้องเนี่ย ชาเขียวนะคะพี่น้องต้องใส่แก้วเดี๋ยวไปโดนกระดาษมานะคะเดี๋ยวกระดาษเปื่อยนะ ชาเขียวนะ ชาเขียวปั่น มีครีมด้วยนะอ้าวเปียกแล้วพี่น้องขนาดใส่แก้วยังเปียกเลยนะคะ ดูติล่ะนั่นชวนพี่ๆมาดื่มชาเขียวแล้วไปดูสิพี่น้อง ชาเขียวนะคะ มีครีมด้วย เดี๋ยวเปิดฝาก่อน ชอบกินครีมนะ ความอ้วนอยู่ที่ครีมนะพี่น้องนะลดหุ่นตั้งนานนะคะ ลดหุ่นตั้งนานแต่มาดื่มชาเขียวปั่นนะคะ นี่ดื่มไปแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่ง กระดาษเปียกแล้วนะคะพี่น้องขนาดว่าใส่แก้วรองไว้นะความชื้นเนาะ53นะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น17นะคะ29นะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น15นะคะ18นะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น20นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า8 7นะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น28นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวของน้องสาวโซ่นะคะวันนี้ก็ได้ทำหน้าที่ลูกนะวันนี้ก็ส่งตังไปให้กับคุณแม่นะคะ ทุกเดือนทุกเดือนต้องให้นะคะ ให้มากให้น้อยนะคะก็แล้วแต่ที่น้องสาวโซ่ พอมีเนาะพี่น้องเนาะ ให้แล้วเราไม่กิน ให้แล้วเราอดอดอยากอยากอย่างนี้ก็ไม่ได้นะพี่น้อง ให้แม่จริงอยู่นะคะแต่ว่า เราก็ต้องเก็บไว้ซื้อมาม่ากินด้วยนะพี่น้อง8นะคะ5 7สำหรับเม็ดเดียวนะคะน้องสาวโซ่ขอรูดไปที่8นะคะก็จะมี8008นะคะ8118นะ8228นะคะ8338 8448นะคะ บางทีประมาณนะ2 อาทิตย์นะน้องสาวโซ่โทรไปทีหนึ่งนะ แม่ก็บอกว่าคิดถึงแล้วเด้อนะคะ8668นะคะ8778 88นะคะแล้วก็89นะคะ พอดี น้องสาวโซ่ที่ไม่ได้โทรไปบ้านบางทีโทรไปก็ พี่สะใภ้ก็ไม่อยู่นะคะไปส่งลูกค้าที่จันทบุรีนะพี่น้อง ก็ไม่ได้คุยนะคะโทรไปก็จะประมาณนั้นนะคะบางทีโทรไปร้านก็บอกว่าแบตจะหมดนะก็ไม่ได้คุยเพราะว่าเคย ซื้อโทรศัพท์ให้คุณแม่นะคะซื้อไปประมาณ2 รอบนะพี่น้อง ซื้อไปแม่ไม่ได้ใช้นะคะซื้อไปแล้วหลานก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ เพราะแม่ไม่ชอบถือโทรศัพท์นะคะ8008ซื้อไปรอบนั้นพี่ชายก็ขอไปใช้นะคะ ตกลงคือ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ซื้อให้แม่แล้วนะคะ โทรไปร้านสะใภ้นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะขอเป็นที่85ละกันนะคะ น้องสาวโซ่ก็มีหลานสะใภ้แล้วนะคะมีหลานสะใภ้ มีลูกเขยมีหลานเขยนะคะตอนนี้ นะคะตามยุคตามสมัยอะไรพี่น้องเนาะแต่ลูกสะใภ้ก็จบม.6 นะคะลูกสะใภ้หลานสะใภ้พูดผิด หลานสะใภ้นะคะส่วนลูกเขยก็ ยังเรียนอยู่นะคะ ตอนนี้น้องสาวโซ่ก็เป็นยายแล้ว หลานสาวนะคะหลานสาวมีลูกแล้วนะคะ น้องสาวโซ่ก็รักหมดนะพี่น้อง รักเท่ากันลูกหลานนะคะ ไม่มีคนไม่ใช่ว่ารักครอบครัว พี่ชายคนไหนมากนะรักเท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลานชายหลานสาวมีผัวนะคะ น้องสาวโซ่ก็รักนะคะหลานเคย หลานชายมีเมียนะคะน้องสาวโซ่ก็รักนะหลานสะใภ้นะ บางทียังบอกแม่เลยนะคะ บอกแม่ว่าให้แม่อยู่กับหลานชายนะที่ แม่เลี้ยงมานะ หลานชายที่เขาก็มีเมียแล้วตอนนี้นะคะ เลยบอกว่าให้เขาดูแลแม่บอกว่าไง ดูแลอะไรก็มีแต่แม่แหละหุงข้าวกับ นึ่งข้าวกับพ่อนะคะก็เลยบอกว่าแม่บางทีหลานสะใภ้เขาไปดำนามาเขาก็เหนื่อยเนาะ ถางหญ้าสวนมันให้ปู่ย่าเขานะคะก็เหนื่อยแล้วนะคะ ก็เลยบอกแม่แม่อยู่บ้านก็ช่วยๆเขานะ แต่ว่าตามประเพณีบ้านเรานะคะเนาะบ้านน้องสาวโซ่เนาะเขาก็จะเป็นเหมือนลูกสะใภ้อย่างนี้ต้องทำนะ แต่ว่าน้องสาวโซ่ก็บอกแม่อยู่ก็แม่อยู่บ้านอยู่ไม่ได้ทำอะไรก็นึ่งข้าวไปช่วยหลานไปเขาก็เหนื่อยเนาะไปทำงานมาจะไปรอเขาได้ยังไงเนาะบางทีก็ได้บอกแม่อยู่นะแต่บางทีไม่รู้ว่าจะบาปหรือเปล่านะคะแต่ต้องสงสารหลานนะพี่น้อง หลานสะใภ้นะเขาก็ดีอยู่นะคะเพิ่งมาอยู่แต่เขา ยังไม่ได้แต่งเขาก็ยังไปไปมามาอยู่บ้านนะคะก็มาอยู่ ก็เลยบอกให้เขาอยู่บ้านเลยนะคะให้ดูแลแม่นะคะ ว่า ปู่ย่าเขาก็ทำบ้านใหม่แล้วนะคะทำเสร็จแล้ว แต่ว่าก็บอกเขาว่าไม่ต้องย้ายไปนะคะให้อยู่กับ ปู่ทวดย่าทวดนะคะ อยู่กับพ่อกับแม่น้องโซ่นี่แหละพี่น้อง จดไว้แค่ไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูดวงเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า